I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับ โอเค ในวันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ทำการนะปิดปรับปรุงนะครับ แต่ว่าผมก็มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เตรียมกระดาษแล้วก็จดไว้หรือว่า พิมพ์เมมไว้ในช่องแชทอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้นะครับโอเค นี่นะครับเป็นโค้ดยกเซิร์ฟนะครับ สามารถใส่ได้ทุกคน เป็นโค้ดกล่องสุ่มสกินปืนนะครับใส่ได้ทุกคนเลยนะแต่ว่าต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่เท่านั้น ห้ามใส่เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ เพราะมันจะบอกไม่ถูกต้องเนาะ จดไว้นะครับจดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆก็แชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมีสุ่มแจกนะครับเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้มีการประกาศผลรางวัลนะครับ เพราะว่าบางคลิปก็ไม่ได้แจกนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงยอดไลค์เนาะนะครับ บางคลิปก็แจกนะครับ ก็เลยไม่อยากจะเอามาประกาศเนาะ จะเติมก็เติมให้เลยนะครับ โอเค แต่เป็นการสุ่มแจกนะ ไม่ได้แจกทุกคนนะครับสำหรับคนที่แชร์ให้นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมไปเติม ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่เนาะ สิ่งที่จะมาใหม่หลังจากอัปเดตเนาะก็จะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้นะครับความสามารถของมันก็คือ ยิ่งสังหารนะเลือดเราก็ยิ่งเพิ่มนะครับอัตราในการเพิ่มเลือดเราจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะปืนอักนะครับปืนใหม่นะครับปืนนี้ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าความเสียหายมันแค่31เนาะแต่ว่าเป็นปืนที่ลั่นไวมากนะครับสำหรับปืนนี้เนาะพอๆกับสกา ใกล้เคียงกับสกานะครับเนาะ สำหรับปืนนี้นะครับโอเคแล้วก็ปืนนี้นะครับเป็นปืนที่สายฟรียิ้มเลยครับผมเพราะว่าได้ทุกคนนะไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมนะครับเล่นในโหมด 4v4 นะครับไต่แรงน่าจะโก3หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็จะได้มาแบบฟรีๆนะครับตัวนี้นะจะสามารถรับได้แบบฟรีๆทุกคนเลยถาวรครับ skin ปืนตัวนี้นะครับโอเคสำหรับชุดนี้เป็นชุดฉลองครบ3ปี Free Fire นะครับน่าจะเป็นการแจกฟรีนะครับถ้าคาดไม่ผิดนะน่าจะเป็นการแจกฟรีหรืออาจจะอยู่ในตู้เซฟนะครับโอเคเนาะ เพราะว่าFree Fire จะครบ3ปีในวันที่22สิงหานี้แล้วนะครับเนาะก็จะครบ3ปี Free Fire นะครับตั้งแต่เปิดมานะครับใครที่บอกว่าเอ้ยผมเล่นเกมมาเป็น10ปีแล้วเนี่ยที่มาโกหกพี่อะนะครับอย่าโกหกเลยนะ <laughs> เฮ้ยเกม Free Fire มา3ปีนะครับพี่ก็เล่นมา2ปีกว่าเลยนะครับเนาะเกือบ3ปีเลยนะครับเล่นตั้งแต่มันเปิดใหม่ๆเลยยังไม่เป็นของ Garena เลยนะครับโอเคอ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับที่มันจะอัปเดตมาใหม่นะครับเนาะโอเคนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณที่มารับชมคลิปทุกคลิปเลยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้จะ stream แล้วเนาะตอนนี้รออะไหล่คอมอยู่นะครับเพราะว่าคอมผมจอแตกแล้วผมก็ไปซื้อคอมมาใหม่แล้วมันเปิด2จอไม่ได้นะครับก็เลยไปซื้ออุปกรณ์เชื่อมต่ออุปกรณ์ดัดแปลงมานะครับก็รอหน่อยเนาะอาจจะเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะ stream นะครับ stream เล่นกับคนดูแล้วก็สร้างห้องให้คนดู test clan หรืออะไรอย่างงี้นะครับเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็แย่จริงๆครับผมนะเพราะว่ากลับมาอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก UID ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บ 24 Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดล็อกอิน Facebook นะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ50เครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ UID ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวหุยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ 3,697 เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโอ้โคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ ของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม นี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหน50 บาทได้มา 5,000 กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับ มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาโอ้โห172 เพชรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา 6,590 เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะ50 บาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ